สวัสดีจ้า
วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม แฟนผมเด้อว่า เป็นยังไงด้วย มองหน้าหากล้องนี่ ตอบคำถามเด้อ อะไรที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับพี่ เอามือบังหน้าทำไมล่ะ
เออ
ฮะ อ้าวคำถามที่หนึ่งเอา
อะไร จะทำให้ ที่มี แค่ มาได้มาเช็คความอันนั้นนี่ ถามไหมด้วย
อะไรที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตร่วมกันกับพี่
ก็เพราะ ความรัก
เพราะอะไร
เพราะว่าความรัก
ตอนไปจีบครั้งแรก เห็นกันอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เปหน้าบ้าน
ความรักนั่นแหละ ทำไมถึงรักทำไมถึงมาจะอยู่เขามีเคล็ดลับอะไรถึง นะ
ที่หลับ
โอ้ เอาคำปัดไปด้วยเลยเมีย ตอบกับว่าตรงคำถาม
<laughs> ก็ไม่รู้ เคล็ดลับมันบ่มีไง
เรื่องไหนที่บ่นให้สามีมากที่สุด
เรื่องไหนเรื่องนี้แหละ
เรื่องไหนล่ะ เรื่องการพนันหรือว่าอะไร
เรื่องการพนัน
บอกว่าอย่าเรียนหวยเยอะเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็
เรื่อง เล่นไฮโลเล่นบกเล่นไพ่
เดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะ
อันนี้ก็ดีอ่ะ
เนี่ยละยังผัวละยัง
ละแล้ว
เนี่ย กลับมากลายเมียเล่นคืน <laughs> บ่เป็นดอก
เมียก็ไปเล่น
อาหารอะไรที่สามีชอบกิน
หาแต่แนวอยากๆไปกูดอก
เอาลูกเอาที่ ก็ท้ายไปว่าเนาะ บอก อะไรที่พี่ชอบกินนะ
ผักดอง
ฮะ
ผักดองผักสม
เดี๋ยว มีลูกคนแรกด้วยกันมีรู้สึกอย่างไร
ว้า
เดี๋ยวมองกล้องนี่ไปเลยมองหน้ากล้อง
อืม
มีลูกด้วยกันคนแรกรู้สึกยังไง
ก็ดีใจ
นะ รู้สึกแบบไหนแบบรู้สึกดีใจหรือว่าไง
รู้สึกดีใจ
ตอบก็บ่ตรงคำถามเลย
<laughs>
คนตอบก็
ไม่เขาอัดค่ะ YouTube
มองกล้องเนี่ย
ถามพลอย
มีวิธีเลี้ยงลูกยังไงสี่คน
มี
เลี้ยงแบบไหน
มี มีรู้สึกดีแล้วมีความว่าเรา
เลี้ยง
เรื่องของเขานี่เรื่องของเรื่องเขานี่
ที่รู้เลี้ยงนำไหมนี่ เมียฉันก็ถามบ่ได้อันนี้บ่ได้เตรียมกันได้ครับนี่สดๆเลย บ่ได้เตรียมกันได้เมียก็ตอบบ่ได้จักอย่าง
เว้ยถาม <laughs> 这个就 <laughs> 这一样ถามกันก็ไม่รู้ เอ้ย
แจก
ใครไม่ตอบได้หรอ
<laughs> เอ หมัดเด็ดที่สามียอมสยบให้คืออะไรเออเออ ตอบได้บ่เมีย <laughs> มองกล้องมองกล้อง
โอ้ย
ดูคำถามก็ตอบบ่ได้อีกที เมียไปกินน้ำก่อน เอานี่ สัมภาษณ์สดๆเลยครับบ่ได้เตรียมกันกับเมียเด้อ สัมภาษณ์ สดๆเลยครับเมียก็บ่ได้เตรียมบางทีก็ตอบได้บ่ได้ ก็เอาตามนั่นแหละ เอา ลูกชายคนแรกเกิดวันที่อะไร
วันที่25 ธันวาคม
เออ ดีใจบ่ได้ ลูกชายคนแรก
ดีใจ
เออ เป็นไงตอนเข้าโรงพยาบาล ว่าไงหมอคือ เล่าให้พี่น้องเขาฟังด้วย
เข้าไปในโรงพยาบาลก็
เออ
เข้าไปนอน3 วันนี่ก็หมอกระตุ้นช่องคลอดตลอด
ก็บ่คลอดแม่นบ่
พอออกมา ก็
ตอนพยาย
มาไอ้น้ำค่ำแตก
ตอน3 วันนั้นผมก็เดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงก็นึกว่าจะคลอดวันไหนวันเขาเห็นแต่ลูกคนอื่นเข้ามาเขาคือคลอดเอาคลอดเอา เมียฉันคือยังบ่ทันคลอดฉันบ่ทันคลอดฉันก็ จากแต่ก่อนจากไกลไปดีใจกลายเป็นเอา มันเป็นไรมันเป็นไรก็เลยไกลรู้สึกที่เมีย หมอเลยบอกให้อะไร กลับบ้านเนี่ยกลับบ้านมาได้จากวัน
กลับมาได้2 วัน
สองซื้อสามสามสอง
สอง
เออ2 วันแล้วก็น้ำค่ำตอนเช้าเดินเนี่ย
ตอนเช้าน้ำคำแตก
มันแตก เออ ที่นี่ก็ ใครไปส่ง
ปวดท้อง ปวดท้องก็เหี่ยวเราไปส่ง
เออ ผมก็ไปขายของ ที่นี่ อันนี้ก็คลอดจากประมาณตอนไหน
ตอนค่ำ
ตอนเที่ยงวันนี้
ค่ำ
เดี๋ยวจะทุ่ม
อืม ตอนบ่ายนะตอน
ตอนบ่ายที่ตอนค่ำอะไรเนาะ โอ้ย สัมภาษณ์อะไรก็ให้พี่น้องเขารู้เรื่องเนี้ย ตอนบ่ายหรือตอนค่ำ
ตอนค่ำแล้วอะตอนค่ำแหละ
นี่โอ้เมียฉันมันก็หลงหลงลืมลืมเลย
อืม อืมลืมแล้ว ผมมีลูกหลายคนอ่ะ
<laughs> ผมรู้ว่าบ่เต็มบัตร
เหมือนมีลูกคนเดียว
เออ ไอ้ตอนเที่ยงไปเนี่ยบ่ายโมงไปเนี่ย
ก็ตอนบ่ายอะนะ
เออ ตอนบ่าย ผมก็ได้ไปเยี่ยมพอดี พอดีคลอดออกมาว่า เป็นผู้ชาย เป็นครั้งแรกได้นี่ แต่มีอาการยังไงตอนคลอดคนแรกเป็นไง
เจ็บท้องตอนเจ็บ
โอ้พอแล้ว นี่อะไรอุปกรณ์ความร้อนสูงเกินไป อะไรวะ ตื่น มานี่ ต้องแต่งตัวให้ลูกจะคุณไปอะไรตั้งแต่เช้าจนค่ำไงว่าไง เออ
ตื่นขึ้นมาแต่เช้าต้องแต่งตัวให้ลูก สามคน
อีกคนนึงล่ะ
อีกคนนึงก็
ยังไม่ทันได้ไป
อืม คนนึงก็ยังทันในเขาโรงเรียน
คุยไปทำไมมันจีมุด
พอตอนเข้ามาก็ให้มันจักแกนเอเสียพอจะพามันไปในตะกร้า แล้วก็ ให้มัน ทำกันบอกการบ้าน เด็กเด็กหน่อย ให้เขาทำกิจกรรมประจำวันของเขาเขา ให้เขารู้ว่า เขามีอันนู้นอันนี้ เมื่อวานนี่ ลูกสาวสอบด้วยเมื่อวานนี่
ไหนคุยไปเลย
ถึงว่า ถึงได้เลิกประมาณ4 โมงเย็น
สื่อสารให้ชาวเน็ตเขาเข้าใจนะว่าเราอยากอะไรสื่อเขารู้เรื่อง คุณจิตัดต่อกับจิตัดต่อยังไงเว้ย
<laughs> ที่ทำไงโอ๊ย
<laughs> อันนี้สดๆเลย ไอ้ถามเมียฉันนี่ แต่คนตัดต่อก็งงเลยจิสื่อสารยังไง ให้พี่น้องรู้เรื่องนี่นะ
ไปเก็บ
เอาเก็บแค่นี้เอา ตัดต่อมาคลิปนี้รู้เรื่องบ่รู้เรื่องก็ แล้วแต่